ดวงกมลทองมีนักกีฬาไทยที่พูดถึงครับ
태국 의 퉁미두아 카몬 출발합니다.
มาแล้วครับ ดวงกมลนั้นได้เหรียญเงินซีเกมที่เมียนมานะครับ ขณะที่อแมนด้าคานั้นเพิ่งจะกลับมาจากการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกานะครับ การแข่งขันเก็บคะแนน qualify เพื่อที่จะไปโอลิมปิกที่ริโอครับบราซิล
삼 번 주 행을 달리고 있 는
ปี สองพันสิบหกครับ
태국 의 둥미투앙카몬 선수입니다.
ก็เรียกว่าลงเครื่องบินได้สองวันก่อนแข่งครับ
사십삼 초 공오공 을 현 재 준비 하는 선 수
เข้าเส้นชัยครับดวงกมลทองมี
태국의 카 아만다.
สี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นี่ครับมาแล้วครับอแมนด้าคา นักกีฬาลูกครึ่งไทยอเมริกันของไทยครับ
아만다 카 출발합 니다. 태국 선수고요. 현재 랭킹 일 위 선수입니 다.
ดูครับ โอ้โหซอยยิก เลย
The eighth rider, Thailand,
โอ้แข็งแรงมากครับแข็งแรงครับดูจังหวะครับดูจังหวะโค้งแล้วก็จังหวะขึ้นเนินครับ
Kamada.
현재 달리고 있는 아만다카 태국 선수, 현재 출전한 여자 선수들 중 에 랭 킹 일 위 선수입니다.
ไหลลื่นดีจริงๆนี่แค่รอบจัดอันดับนะครับ นี่ครับคำนวณแรงตัวเองเพื่อที่จะข้ามเนินโค้งสุดท้ายเลยครับมีสามโค้งนะครับสปินเข้าเส้นแล้วครับ
빠른 속도 로 마 지막 주행로 달리고 있는 아만다카, 자, 삼십칠 초 삼이 팔을 기록 하며 일 위로 올라섭니다.
จับเวลา อืม เข้าเส้นชัยแล้วครับอแมนด้าคา และก็นี่ครับคะแนนขึ้นมาที่หนึ่งเลยครับคะแนนในรอบจัดอันดับ Seeding Run ครับอแมนด้าคามาเป็นที่หนึ่งเอาแล้วครับเราจะเริ่มกันที่
삼 이 팔, 이 위 중 국의 루 얀 삼십 칠 초 구육.
การแข่งขัน moto ที่หนึ่งแล้วนะครับของจริงแล้วครับนี่ครับออกแปดคันครับ อามานดาคาและก็ดวงกมลทอง
팔 번 게 이트 필 리 핀 카 라 크리스 토퍼.
Republic of Korea,
มีของเรานะครับ
Kim Yong. The third gate, one.
อยู่ในช่วงแนะนำตัวนักกีฬาครับนี่ครับเลนต่างๆเจ็ดแปดครับนักกีฬาไทยดวงกมลทองมีและอแมนด้าคานักกีฬาจีนสองคนญี่ปุ่นสองคนเกาหลีหนึ่งคน
게 이 트 일본 의 야 마나 모토 유 리.
ไทยสอง คนแล้วก็อินโดนีเซียหนึ่งคนครับ
First gate, People's Republic of China,
สาม moto นะ ครับ
Lu Yan.
moto แรกที่ หนึ่งได้หนึ่ง
The second gate, the third gate,
คะแนน ที่สองได้สองคะแนนที่สามได้สามคะแนนครับตามอันดับ
Indonesia, Govanda Elga.
รวมสาม moto แล้วคะแนนน้อยที่สุดคว้าแชมป์ครับ moto ที่หนึ่งกำลังจะเริ่ม เจ็ดแปดครับนักกีฬาไทยไปแล้วครับออกมาแล้วครับโมโตแรกโอ้อแมนด้าแซงขึ้นเลยครับ
비엠 엑스 모토 경기 여 자 일 차전 경기 시 작됐습니 다. 여 덟 명의 선수 힘차게 달려갑 니다.
แซงขึ้นเนินแรกก่อนเลยครับ เข้าโค้งแรก มีสามโค้งครับ โอ้โหทิ้งห่างเลยครับอย่างนี้ถือว่าทิ้งนะครับสำคัญที่ว่าในช่วงสุดท้ายจะมีแรงที่จะสปินเข้าอีกหรือเปล่านะครับโอ้แต่จังหวะตอนนี้ อืมเหลือๆครับ จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ทิ้งกันเป็นระดับ สองสาม คันช่วงรถนี่ถือว่าทิ้งแล้วครับ
자, 우리 선수 들 마지막까지 힘차게 달려 주시길 바랍니 다.
ตามด้วยจีนครับนักกีฬาจากจีนครับหลูหยานจากจีนตามมาติดๆนี่ครับช่วงนี้ครับสำคัญแล้วครับ ช่วงสุดท้ายทางตรงเรียบร้อยครับโมโตที่หนึ่งเป็นของอามานดาคาครับ โอ้ กระฉับกระเฉงจริงๆแข็งแรงมากครับสามสิบเจ็ดครับ สามสิบเจ็ดจุดสามเก้าสอง วินาทีครับอยู่ที่หนึ่งนะครับที่สองลูหยันครับจากจีนแล้วก็โนวันดาจากอินโดนีเซียอยู่ที่สามนะครับ ในโมโตแรกยังเหลืออีกสองโมโตครับสู้กันแล้วเอาคะแนนมารวมกัน
우리 동네 미술 관.
นี่พลโท เลขาธิการสมาคมนะครับเดชาเหมกศรีครับ
육 번 게이 트 대한 민국 제갈 형,
สมาคมจักรยานก็ได้เป็นหนึ่งเหรียญทองแล้วนะครับในเอเชียนเกม
칠 번 게이트 대 한민 국 김 용.
จากจุฑาทิพย์มณีพันธ์ครับประเภทถนนกำลังลุ้นเหรียญทองที่สองครับถือว่าเหนือความคาดหมายมากครับจุฑาทิพย์ เหรียญทองประวัติศาสตร์เลยครับนักจักรยานไทยไม่เคยได้เหรียญในเอเชียนเกมมาแล้วครับมาลุ้นกันต่อในโมโตที่สองครับ หมายเลขเจ็ดครับอามันดาคา
남자 모투 경기 이 차전 결과 가 전광판 에
โมโตแรกนั้นเธอเข้าเส้นแบบ สบายๆนะครับที่หนึ่ง
얀,
ตามมาด้วยนักกีฬาจากจีนแล้วก็
오 번 게 이 트 인도네시아
อินโดนีเซีย
노반다 엘가.
อามันดาคาตอนนี้อยู่ลายสองนะครับ แขนลายธงชาติไทยนะครับที่เห็น โมโตสองกำลังจะเริ่มครับ สำคัญที่สุดในการออกตัวนะครับลงเนินมาแล้วครับ
여자 모투 경기 이 차전 여덟 명의 선 수 출발 합니다.
โอ้สูสีครับโมโตที่สองนี้ยังนำนิดๆครับนำนิดๆเข้าโค้งก่อนจังหวะนี้ครับทิ้งแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้ยังนำครับหนึ่งช่วงคัน นักกีฬาจากญี่ปุ่นครับตามครับเที่ยวนี้ ยังห่างครับยังนำอยู่ครับ จีนแซงขึ้นมาแล้วครับ
대한민 국의 박민희 선수 오 위를 달리고 있 습니다.
ลูหยานแซงขึ้นมาแล้วครับแซงนักกีฬาญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ทันอแมนด้าครับเอาแล้วครับโค้งสุดท้ายครับ ขึ้นเนินเข้าทางตรง เรียบร้อยโอ้โห
자, 여덟 명의 선수들 순 차적으로 들어 오고 있습 니 다.
สบายสบายเลยครับอแมนด้าค่ะ คว้าที่หนึ่งเป็นโมโตที่สองครับเท่ากับว่าจะได้สองคะแนนนะครับ
Talon
สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดห้า
Amanda.
โอ้เวลาดีกว่า
The second place,
โมโตแรกด้วยครับโมโตแรกนั้น
People's Republic of China,
สามสิบเจ็ดจุดสาม เก้าสอง
Lu Yan.
ครับโอ้โห
The third place,
หลุยานยังอยู่ที่
People's Republic of China,
สองนะครับ เข้าที่สอง
Peng Nan.
สองโมโตเช่นกันที่สามตอนนี้จีนครับแซงขึ้นมาแล้วครับหลังจากได้ที่สามนะครับ เจ็ดคะแนนสองสี่เจ็ด <laughs> กองเชียร์ครับกองเชียร์จากสมาคมจักรยานนะครับ ครับสมพรปากครับเหรียญทองครับ
그것으로는 충 분치 않습니다.
เหลือโมโตสุดท้ายครับแม่ถ้าได้อย่างสองโมโตนะครับ
단 한 번의 오심 과 편파 판정에 불
만다 모토 유리, 삼 번 게이트 태 국, 팔 번 게이트 중국 루얀.
เอาละครับโมโตสุดท้ายครับ ตัดสินกันแล้วครับ อแมนด้ามาอยู่ที่ลูกที่สามครับ
Now we will start Elite Women Moto three heat.
ขยับเข้ามานะครับ ยังคงเป็นหมายเลข เจ็ดเหมือนเดิมครับ
The fifth gate, Japan, Ibata Miki. The sixth gate, Indonesia.
ดวงกมล อยู่ ลายแรกเลยนะครับคันแรก สุดท้ายครับโมโตสุดท้าย ดูชัยชนะของอแมนด้าคาครับเหนือชั้นจริงๆครับออกมาแล้วครับ
여덟 명의 선수들 출발합니 다.
ยังนำเหมือนเดิมครับออกตัวมายังนำเหมือนเดิมโอ้โห
오늘의 마지막 경 기 여 자 모 토 경기 삼 차전 입니다.
แม่เหมือนฉายเทปเดิมเลยครับอแมนด้า ต่างกันที่ตัวไร่แค่นั้นนะครับตัวไร่ตอนนี้เป็นจีนครับญี่ปุ่นครับ โค้งหนึ่งไปแล้ว โค้งสองยังนำโอ้ยิ่งนำยิ่งห่างครับสบายนะครับ เล่นเนินเลยครับอย่างเงี้ยสบายมาก และเข้าสู่โค้งที่สามครับโค้งสุดท้าย
자, 우리 선수들 마지 막까 지 힘내주 시기 바랍니 다.
เข้าทางตรงครับโอ้หายห่วงครับนี่ครับเป็นชัยชนะที่เหรียญทองเหรียญที่เก้าของ
자, 마지막 사 번 주행도 달리고 있는 여 덟 명의 선수들입니 다.
ทัพนักกีฬาไทยครับอแมนด้าคาประเภทจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ครับ สมราคาครับ หมายเลขเก้าของโลกครับอแมนด้าคา
일 위 카아 만 다, 이 위 펜나, 삼 위 루얀.
เหรียญทองก็เป็นของอแมนด้าคานะครับสามคะแนนครับ
People's Republic of China, Lu Yang.
ลุหยานจากจีนเหรียญเงินนะครับเจ็ดคะแนนแล้วก็เฟิงหนาจากจีนอีกคนนะครับเก้าคะแนน
오늘 의 최종 순위가 결정 됩니 다. 곧이어 점수가 집계되는 대로
ได้เวลาฉลองชัยชนะครับกับธงชาติไทย
사 이클링 비엠 엑스 시상 식이 거 행되도록 하겠습니다.
เหรียญทองที่สอง ของสมาคมจักรยานนะ
We have just finished
ครับและเป็นเหรียญทอง
Elite Women Moto three heat.
ที่เก้าของ ทัพนักกีฬาไทยครับ
The final place will be determined according to Moto's result.
โอ้โห สุดยอดแข็งแรงมากครับแข็งแรงจริงๆ
ถือว่า
ฟังเทียฟังเสียงเธอสักหน่อยครับ ก็จะพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ
มื้อนี้อัน เป็นสองเดือนนี่แล้วหันใจบ่ได้นอนก็ยากแล้วก็ ย่ำย่ำสิแข่งกลัวกลัวสิบ่ได้เหรียญทองจ้ะแต่ว่า ตอนที่ออกที่แล้วที่แรกอันรู้รู้สิชนะ แล้วก็ ดีใจบ่ได้เพราะว่าต้องแข่งอีกสองรอบเลยเลยดีใจนิดหน่อยแล้วก็ลงมา ไปแข่งอีกรอบที่สองแล้วก็ออกมาแห้ง ออกมาแห้งมีคนห้องในในพวกที่นั่งได้ยินบ่ พวกที่ห้องเขาตกใจแหมเลยออกซ่าไปทีนี้เลยปั่นแห้งๆอยากอยากชนะ เสร็จเสร็จอัน lap ที่สองแล้วก็รู้ชนะแบบที่นี้เฮารู้อแมนดารู้ว่าถ้าได้ที่สองอัน lap สามรู้สิชนะอยู่แต่ว่าอยากชนะ lap lap สามเลย อยู่ ดีใจนิดหน่อยแล้วก็ลงมาย่ำขึ้นไปไปแข่งอีกก็ชนะก็ย่ำมาอันแบ่งแบ่งสามกำลังสิไป finish เลยรู้รู้สิชนะเลยดีใจแต่ว่ารู้ต้องปั้นให้มันให้มันเสร็จจ้ะ
โอเคเพราะนั้นเป็นเหรียญทองเหรียญที่เก้าของไทยนะครับช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครครับ
คิดว่าสิได้อยู่แต่ว่า แต่ว่าอันสปอร์ตบี เอ็ม เอ็กซ์ มันสิมีหลายหม่องที่เฮาสิเฮ็ดผิดได้